พัชชาวาดใครบ้าง
วาดพี่ฟ้า แล้วก็วาดหนู แล้วก็วาด บู วาดจ้า แล้วก็วาด พ่อ แม่สัตว์ประหลาด
คืออะไรอ่ะ
ก็สัตว์ประหลาดไง
เห็นจากไหน
เห็นมาจากทีวี
อ๋อ
มันคือที่เก่า หลับตาก่อนนะทุกคน ไม่ใช่แบบนั้น
ไหนพัชชาเขียน หนึ่งถึงห้าสิ
ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
ได้
เราเรียนไปแล้วนี่ เอาเขียนเลขหนึ่งอ่ะหนึ่งก่อน เขียนเลขหนึ่งให้ดูหน่อย เอาตรงนี้
ผีด้วยผีด้วยผีด้วย
อันนี้วาดอะไรนี่
วาดวาดภาษาอังกฤษ บ๊ายบาย
จุ๊บก่อน
โจ
ยิ้มยิ้ม